สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ธรรมะปัญญาแห่งชีวิต วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนสงสัย และบางคนอาจกำลังทุกข์อยู่ โดยไม่รู้เหตุผลที่แท้จริง ทำไมเราทำบุญมาก แต่ชีวิตกลับไม่ดีขึ้น ทำไมคนที่ไม่ดีกลับมีชีวิตสุขสบายกว่าเรา คำตอบของเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่บุญไม่มี แต่เป็นเพราะกรรมบังบุญต่างหาก แล้ววันนี้เราจะมาเปิดทางออกที่จะทำให้บุญที่มีอยู่ในตัวเราทำงานได้จริง ส่องแสงได้จริง และเปลี่ยนชีวิตได้อย่างแท้จริง หลายคนภาวนา ทำบุญ รักษาศีล สวดมนต์ทุกวัน แต่กลับรู้สึกว่าชีวิตยังติดขัด ทำดีเท่าไหร่ก็เหมือนผลไม่ออก นั่นเพราะในขณะเดียวกัน ใจเรายังถูกครอบไว้ด้วยอวิชชา ความหลง ความโกรธ ความอิจฉา หรือแม้แต่การจองเวรในใจที่เราลืมไปแล้ว สิ่งเหล่านี้คือม่านกรรม ม่านบางๆ ที่ปิดแสงบุญไม่ให้ส่องถึง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุญย่อมส่งผลเมื่อใจบริสุทธิ์ แต่หากใจยังเต็มไปด้วยความเศร้าหมอง บุญก็ไม่อาจแสดงผลได้เต็มกำลัง เปรียบเหมือนมีแสงอาทิตย์ แต่ถูกเมฆกำบังไว้ แสงนั้นจึงไม่อุ่น ไม่สว่าง จิตจึงยังเวียนว่ายอยู่ในความทุกข์เดิมๆ ทางแก้ไม่ได้อยู่ที่การเพิ่มบุญเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่การเปิดทางให้บุญทำงาน เริ่มจากการกลับมามองใจตนเองอย่างซื่อตรง สำรวจว่าภายในเรายังมีความค้างคาใครไหม ยังโกรธใคร ยังหมั่นไส้ ยังอยากเอาชนะ หรือแม้แต่การภาวนาให้คนอื่นล้มเหลวไหม เพราะแค่ความคิดเช่นนี้ ก็เป็นกำแพงบางๆ ที่ปิดบุญไว้โดยไม่รู้ตัว ให้เราฝึกปล่อยวาง ให้อภัย และแผ่เมตตาอย่างจริงใจ แม้คนที่เคยทำร้ายเรา ก็ให้แผ่ใจว่า ขอให้เขาพ้นทุกข์ เมื่อใจเรายกขึ้นเหนือการจองเวร กรรมที่เคยบังจะเริ่มคลาย บุญที่เคยเก็บจะเริ่มทำงาน และสิ่งดีๆ จะเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างที่ไม่ต้องดิ้นรน อีกสิ่งสำคัญคือการภาวนาอย่างรู้ตัว ไม่ใช่แค่สวดมนต์ด้วยปาก แต่ภาวนาด้วยใจ เมื่อเราภาวนาอย่างตั้งมั่น ใจจะเริ่มใส เริ่มเบา และเมื่อใจใส บุญจะไหลเหมือนน้ำสะอาด ล้างความหม่นของกรรมออกไปเรื่อยๆ ชีวิตจะเริ่มเห็นแสง โอกาสจะเริ่มปรากฏ และสิ่งที่เคยดูเหมือนโชคร้าย จะกลับกลายเป็นหนทางพาเราเติบโตทางจิตวิญญาณ ทุกครั้งที่เรารู้สึกว่า บุญไม่ทำงาน อย่าเพิ่งหมดศรัทธา แต่ให้หยุดนิ่งแล้วถามตัวเองว่า ในใจเรายังมีอะไรที่ไม่บริสุทธิ์อยู่หรือเปล่า เพราะแค่ใจเปลี่ยน บุญที่สะสมไว้ก็พร้อมจะผลิบานในทันที เหมือนแสงที่ทะลุผ่านเมฆส่องถึงใจผู้เห็นด้วยสติและเมตตา
เมื่อเรารู้แล้วว่ากรรมบังบุญคืออะไร ขั้นต่อไปคือการฝึกแก้ให้ถูกทาง เพราะต่อให้เราทำบุญมากแค่ไหน ถ้าใจยังมัวหมอง บุญก็ไม่อาจเปลี่ยนชีวิตได้อย่างแท้จริง พระอาจารย์หลายรูปมักสอนว่า บุญเหมือนน้ำใส กรรมเหมือนโคลน หากเรายังไม่หยุดกวนใจตัวเองด้วยความคิดลบ โคลนนั้นก็จะขุ่นน้ำบุญให้มัวไปเรื่อยๆ ทางออกคือหยุดกวน หยุดปรุงแต่ง หยุดเอาใจไปยึดกับอดีต แล้วเริ่มสังเกตใจในปัจจุบันขณะ เวลามีเหตุให้ไม่สบายใจ ให้ถามตัวเองว่า เรากำลังรู้หรือเรากำลังหลง ถ้าเรารู้ว่าเรากำลังโกรธ เรากำลังเศร้า นั่นแปลว่าจิตเริ่มกลับมามีสติแล้ว แต่ถ้าเราปล่อยให้ความคิดลากเราไป ความเศร้าก็จะกลายเป็นแรงดึงของกรรมอีกชั้นหนึ่งทำให้บุญไม่อาจส่งผลได้ ดังนั้น การภาวนาให้เห็นใจในแต่ละขณะ คือการเปิดทางให้บุญไหล เป็นเหมือนการเปิดฝาโอ่งให้แสงเข้า อีกวิธีหนึ่งที่ได้ผลมากคือ เจริญเมตตาภาวนาอย่างต่อเนื่อง เพราะเมตตาเป็นพลังตรงข้ามกับกรรมบัง เมื่อเราฝึกเมตตาอย่างแท้จริง ใจเราจะอ่อนโยน ละเอียด และแผ่ขยายออกไป ความอิจฉา โกรธ เกลียด จะค่อยๆละลายไปโดยไม่ต้องบังคับ พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมตตาย่อมชนะความโกรธได้ทุกครั้ง เมื่อใจไม่มีความโกรธ กรรมที่ผูกไว้กับโกรธก็หลุด บุญที่ถูกปิดไว้ก็เริ่มทำงานได้อีกครั้ง จงจำไว้ว่า บุญไม่เคยหายไปไหน บุญทุกหยดที่เราเคยทำยังอยู่ในกระแสจิตของเรา รอวันที่ใจเราจะใสพอให้มันแสดงผล เหมือนแสงไฟที่ถูกคลุมไว้ด้วยผ้า เมื่อเราคลายความยึดมั่นลงเพียงนิด ผ้านั้นก็จะเปิดออก แสงแห่งบุญจะส่องสว่างทั่วทั้งใจ สิ่งที่คนส่วนใหญ่พลาดคือทำบุญแต่ไม่ชำระจิต ทำบุญแต่ยังตำหนิผู้อื่น ทำบุญแต่ยังอยากให้คนอื่นเห็นความดีของตน บุญเช่นนั้น เหมือนเทน้ำใสลงในภาชนะที่รั่ว ยิ่งเทมากก็ยิ่งไหลหาย เพราะใจไม่ตั้งอยู่ในธรรม ทางออกคือทำบุญด้วยใจสงบ ไม่คาดหวังผล ไม่อวดดี ไม่เปรียบเทียบกับใคร เพราะบุญแท้จะเกิดขึ้นเมื่อใจยอมวางทุกสิ่ง บางคนถามว่า แล้วต้องใช้เวลานานแค่ไหน กรรมถึงจะคลาย คำตอบคือ อยู่ที่ความจริงใจของเรา ถ้าเราภาวนาด้วยใจที่ตั้งมั่น ให้อภัยด้วยใจที่เปิดกว้าง เมตตาอย่างไม่เลือกหน้า กรรมหนักก็เบาได้ในเวลาไม่นาน เพราะจิตที่บริสุทธิ์มีพลังมากกว่ากรรมที่ขุ่นมัว พระพุทธองค์ตรัสว่า จิตย่อมเป็นใหญ่ จิตย่อมนำทุกสิ่ง เมื่อจิตเรากลับมาดี บุญทั้งปวงที่เราสั่งสมไว้ในอดีต ก็พร้อมจะทำงานทันที ดังนั้น อย่าเพิ่งสิ้นหวัง ถ้าชีวิตวันนี้ยังไม่ดี ให้รู้ไว้ว่าไม่ได้เพราะบุญไม่ทำงาน แต่เพราะเรายังไม่เปิดใจให้บุญทำงานต่างหาก เริ่มตั้งแต่วันนี้ ฝึกเห็นใจตัวเอง ฝึกให้อภัย ฝึกเมตตาแม้กับคนที่เราไม่อยากเจอ แล้วเธอจะเริ่มเห็นว่า โลกภายนอกค่อยๆ เปลี่ยนไป สิ่งร้ายกลายเป็นดี ทางตันเริ่มมีแสง เพราะบุญที่เคยถูกบัง กำลังกลับมาทำงานอีกครั้งอย่างสง่างาม
เมื่อใจเริ่มเปิด บุญเริ่มทำงาน สิ่งที่ควรทำต่อจากนั้นคือ รักษาแรงบุญให้ต่อเนื่อง อย่าทำบุญแบบชั่ววูบและก็วูบหาย เพราะจิตคนเรามีแรงเฉื่อยของกรรมเก่า หากไม่เติมสติไว้อย่างสม่ำเสมอ ใจก็จะกลับไปหลงเหมือนเดิม พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราระลึกถึงธรรมทุกลมหายใจ ไม่ใช่แค่ตอนนั่งภาวนา แต่แม้เดิน ยืน นอน ทำงาน ก็ให้รู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน เพราะขณะใดที่เรารู้ตัว ขณะนั้นบุญกำลังทำงานอยู่แล้ว เป็นบุญที่ละเอียดที่สุดคือ บุญแห่งสติ จงเข้าใจว่า การแก้กรรมบังบุญ ไม่ได้เกิดจากการขอพรหรือบนบาน แต่เกิดจากการกลับมามีสติรู้เท่าทันใจ ทุกครั้งที่จิตเราหวั่นไหวในอารมณ์ลบ ให้หยุดแล้วถามตัวเองว่า นี่ใช่เราจริงหรือไม่ เมื่อเรารู้ว่าความโกรธ ความอิจฉา หรือความกลัว เป็นเพียงอาการของจิต ไม่ใช่ตัวเรา ใจก็เริ่มแยกออกจากกรรม พอใจแยกได้ บุญก็ไหลได้ เพราะไม่ถูกพันธนาการไว้ด้วยอารมณ์อีกต่อไป อีกอย่างหนึ่งที่ควรฝึกคือ เจริญอุเบกขา หมายถึงวางใจเป็นกลางต่อสิ่งที่มากระทบ ไม่ยินดีเกินไป ไม่เสียใจเกินไป เพราะทุกความสุดโต่งคือการสร้างแรงกรรมใหม่ ถ้าเรารู้จักปล่อยวางด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยหนีปัญหา ใจจะตั้งมั่นอยู่ในความสงบได้จริง และบุญเก่าที่เราทำไว้จะค่อยๆ ปรากฏผลโดยไม่ต้องเร่ง เพราะธรรมชาติของบุญคือการสุกงอมเมื่อใจพร้อม หลายคนอาจไม่รู้ว่า แค่เราคิดดีต่อผู้อื่นในทุกวัน นั่นก็คือบุญ แค่เรายิ้มให้อย่างจริงใจ แผ่เมตตาให้สัตว์ทั้งหลาย นั่นก็เป็นพลังบุญที่ละเอียด ยิ่งเราฝึกให้ใจอยู่ในเมตตา ความสว่างในใจจะมากขึ้นเรื่อยๆ จิตจะเริ่มมีพลัง คำพูดจะมีน้ำหนัก การกระทำจะเป็นที่เกื้อกูลผู้อื่น และผลของบุญจะสะท้อนกลับมาในรูปของความร่มเย็นโดยไม่ต้องร้องขอ อย่าคิดว่าชีวิตต้องดีเท่านั้น ถึงเรียกว่าบุญส่งผล แท้จริงแล้วบางครั้งบุญส่งผลในรูปของบทเรียน
เมื่อเราตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบาก แต่ใจยังไม่ท้อ นั่นคือบุญกำลังกลั่นจิตให้แข็งแรงขึ้น เหมือนทองที่ถูกเผาให้บริสุทธิ์ ยิ่งทุกข์ใจเท่าใด ยิ่งมีโอกาสเห็นสัจธรรมมากเท่านั้น ถ้าเรารู้เท่าทันทุกข์นั้น ใจจะยิ่งใส บุญจะยิ่งแรง และกรรมเก่าจะยิ่งคลายเร็วขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่คนมักมองข้ามคือ วาจา คำพูดมีพลังมากกว่าที่เราคิด ถ้าเราพูดด้วยโทสะแม้เพียงคำเดียว ก็เท่ากับก่อกรรมใหม่ทันที แต่ถ้าเราพูดด้วยเมตตา ด้วยความเข้าใจ ด้วยความสงบ คำพูดนั้นจะกลายเป็นบุญที่เพิ่มพลังให้ใจเราทุกวัน เพราะจิตที่มีเมตตาในการพูด ย่อมไม่ขุ่น และเมื่อจิตไม่ขุ่น บุญเก่าก็แสดงผลได้เต็มที่ เหมือนน้ำที่ใสพอจะสะท้อนแสงแห่งความสุขจากภายใน และสิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่าหมดศรัทธาในกรรมดีของตน เพราะศรัทธาคือเชื้อไฟของบุญ เมื่อเราศรัทธาในความดีที่ทำ ศรัทธาในพระรัตนตรัย ใจจะไม่หวั่น แม้โลกจะเปลี่ยนไปเพียงใด พระพุทธองค์ตรัสว่าศรัทธาเป็นรากเหง้าแห่งบุญทั้งปวง ถ้าเรารักษาศรัทธาไว้ได้ บุญที่เคยบังจะค่อยๆส่องแสงออกมาทีละน้อย จนวันหนึ่งเราจะเห็นด้วยตาตัวเองว่า ชีวิตเริ่มเปลี่ยนจากข้างใน ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะใจเราเริ่มสว่างด้วยธรรมะ
เมื่อบุญเริ่มทำงานจากภายใน สิ่งต่อมาที่ต้องรู้คือ อย่าทำให้บุญสะดุดด้วยความประมาท หลายคนเมื่อชีวิตเริ่มดีขึ้น ก็เผลอหลงลืมธรรม ลืมสติ และกลับไปยึดมั่นในสิ่งเดิม พอกรรมใหม่เกิดขึ้น กรรมเก่าก็กลับมาปิดบุญอีกครั้ง ดังนั้น ทางแห่งการรักษาบุญจึงอยู่ที่ความไม่ประมาท ตามคำสอนของพระพุทธองค์ที่ตรัสไว้ว่า ความไม่ประมาทคือหนทางแห่งความไม่ตาย เพราะตราบใดที่เรามีสติ ระลึกอยู่กับความดี ใจเราจะไม่ตกอยู่ในเงาของกรรมอีกต่อไป ให้เราฝึกสังเกตทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ด้วยใจที่นิ่งและมีปัญญา แม้เหตุการณ์เล็กๆ ก็มีความหมาย เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่บังเอิญ ทุกคำพูดที่ได้ยิน ทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามาล้วนสะท้อนผลของกรรมเก่า หรือโอกาสของบุญใหม่ ถ้าเราเห็นทุกเหตุการณ์เป็นครู ใจจะเปลี่ยนจากการบ่นเป็นการเรียนรู้ จากความทุกข์เป็นความเข้าใจ และเมื่อใจเริ่มเข้าใจ บุญจะขยายโดยธรรมชาติ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเร่ง บางครั้งบุญที่เราทำไว้อาจยังไม่ออกผลทันที เพราะยังมีกรรมเก่าที่ยังแรงกว่า อย่าหวั่นว่าเราทำดีแล้วไม่เห็นผล เพราะผลบุญบางอย่างต้องใช้เวลา เหมือนต้นไม้ที่ต้องผ่านแสง ผ่านฝน ก่อนจะออกดอก แต่ถ้าเรายังคงทำดีโดยไม่หวังผล ผลบุญนั้นจะงอกงามขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อถึงเวลาที่จิตสุกงอมพอ ผลแห่งบุญจะปรากฏอย่างอัศจรรย์ บางครั้งมาในรูปของโอกาสใหม่ๆ บางครั้งมาในรูปของคนดีๆ เข้ามาช่วย และบางครั้งมาในรูปของความสงบใจที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน อีกทางหนึ่งของการแก้กรรมบังบุญคือ รู้จักกราบขอขมาอย่างจริงใจ ไม่ใช่เพียงทำพิธี แต่ทำด้วยใจที่สำนึกจริง เพราะในอดีตชาติหรือแม้แต่ในชาตินี้ เราอาจเคยล่วงเกินผู้มีพระคุณ เคยพูดไม่ดี ต่อผู้มีศีล หรือแม้แต่ทำให้ผู้อื่นต้องทุกข์ใจการกราบขอขมาอย่างจริงใจ คือการคลายเงื่อนกรรม เมื่อเงื่อนนั้นคลาย บุญเก่าจะไหลได้สะดวกขึ้น ใจจะเบา น้ำตาจะไหลโดยไม่รู้ตัว เพราะพลังแห่งการให้อภัยตนเองและผู้อื่น คือพลังที่ยิ่งใหญ่กว่ากรรมใด ๆ อย่าลืมว่าการให้อภัยตนเองก็สำคัญไม่แพ้การให้อภัยผู้อื่น เพราะหลายคนติดอยู่ในความรู้สึกผิด โทษตัวเองไม่เลิก จิตที่เศร้าหมองด้วยความผิดนั้น คือประตูที่ปิดบุญไว้อย่างแน่นหนา เมื่อเรายอมรับว่าอดีตคือสิ่งที่แก้ไม่ได้ แต่ปัจจุบันคือสิ่งที่เราสามารถทำให้ดีขึ้นได้ ใจจะเริ่มเปิด พลังแห่งบุญจะเริ่มขยับ ความมืดในใจจะค่อยๆหายไปเหมือนควันจาง เหลือเพียงความเข้าใจและความเมตตาที่บริสุทธิ์ การภาวนาในช่วงเวลาที่ใจสงบเป็นช่วงสำคัญที่สุด เพราะขณะนั้นจิตอยู่เหนือกรรม อยู่เหนือความคิด ถ้าเราภาวนาด้วยความตั้งมั่น เช่น ภาวนาพุทโธอย่างต่อเนื่อง ใจจะค่อยๆละเอียดลง พอถึงจุดหนึ่ง จะเกิดแสงแห่งปัญญาฉายขึ้นในใจเอง เป็นแสงที่ไม่ใช่ตาเห็น แต่เป็นความเข้าใจที่ลึกถึงแก่นว่า แท้จริงแล้วทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นผลของจิตเราเอง เมื่อเข้าใจเช่นนี้ กรรมใดก็ไม่อาจบังบุญได้อีกต่อไป เพราะผู้ที่มีปัญญาเห็นธรรม ย่อมพ้นจากอำนาจแห่งกรรม และในที่สุด การแก้กรรมบังบุญที่แท้จริงคือ การกลับมารู้จักใจของตนเองให้ถึงที่สุด เพราะใจคือที่เก็บบุญและกรรมทั้งหมด ถ้าเราชำระใจให้ใส ใจนั้นเองจะเป็นแสงนำทาง ไม่ต้องรอปาฏิหาริย์จากภายนอก เพราะปาฏิหาริย์แท้คือ จิตที่ตื่นรู้ในธรรม จิตที่อิสระจากความโลภ โกรธ หลง และจิตเช่นนั้นเองที่ไม่มีกรรมใดมาบังบุญได้อีกต่อไป
เมื่อใจเริ่มรู้จับแสงแห่งตนเองแล้ว ขั้นต่อไปคือ การรักษาความใสของใจไม่ให้กลับไปมัวอีก เพราะแม้บุญจะมากเพียงใด หากใจกลับไปยึดถือในอัตตา บุญนั้นก็จะค่อยๆหม่นลงอีกครั้ง พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้ทำดีแล้วสำคัญว่าตนดี ย่อมเสียจากความดีนั้น
คำนี้ลึกมาก เพราะบอกเราว่า แม้บุญจะเกิด แต่ถ้าเราหลงในบุญ บุญนั้นก็ถูกอัตตาบังเสีย ทางที่ถูกคือทำดีแล้ววาง ภาวนาแล้วไม่ถือตัว เห็นบุญเป็นเพียงเครื่องเกื้อกูล ไม่ใช่เครื่องอวดหรือพยุงตน การแก้กรรมบังบุญจึงไม่ใช่เพียงการเพิ่มบุญ แต่คือการลดอัตตาให้เล็กลงเรื่อยๆ เหมือนเราปิดไฟฉายแล้วเห็นแสงดาวได้ชัดขึ้น เพราะแสงแห่งธรรมไม่อาจปรากฏในใจที่เต็มไปด้วยการโอ้อวด ความดีแท้ต้องเกิดจากความสงบ ไม่ใช่ความอยากได้ผล เมื่อใจสงบจนไม่ต้องการอะไรอีก บุญจะเปล่งแสงโดยธรรมชาติ สว่างในแบบที่ไม่ต้องเปรียบกับใคร อีกสิ่งที่ควรระวังคือ การดูถูกบุญผู้อื่น เพราะใจที่อิจฉาในความดีของคนอื่น คือใจที่บังบุญตัวเองทันที เมื่อเห็นใครได้ดี ให้ยินดีด้วยใจแท้ เพราะการอนุโมทนาเป็นบุญที่ทำได้ง่ายที่สุด แต่ให้ผลมากที่สุด ทุกครั้งที่เรายินดีในความดีของคนอื่น ใจเราก็เปิดกว้างขึ้น พลังบุญของผู้นั้นจะสะท้อนมาถึงเราอย่างละเอียด เหมือนคนยืนในแสง แล้วแสงสะท้อนเข้าตาเรา เราไม่ต้องแย่งแสงใคร ขอเพียงเปิดตาแห่งเมตตา ก็จะได้รับแสงนั้นเอง ในบางช่วงของชีวิต เราอาจรู้สึกเหมือนบุญไม่ทันกรรม ทำดีเท่าไหร่ก็ยังเจอเรื่องร้าย แท้จริงแล้ว นั่นอาจเป็นช่วงที่กรรมเก่ากำลังหมดแรง เหมือนพายุที่แรงที่สุดก่อนจะสงบ ถ้าเราผ่านช่วงนี้ด้วยสติและศรัทธา ใจจะเข้มแข็งขึ้นมหาศาล และเมื่อกรรมเก่าหมด บุญจะไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ดังนั้น อย่าท้อเมื่อเจอวิบาก เพราะทุกวิบากคือสัญญาณว่า กรรมเก่ากำลังคลี่คลาย ให้เรายืนอย่างมั่นในธรรม ภาวนาอย่างไม่หวั่น ใจจะพ้นพายุได้อย่างสง่างาม อีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้บุญเปิดทางเร็ว คือการอุทิศส่วนกุศลด้วยใจไม่หวังผลตอบแทน หลายคนอุทิศบุญด้วยความหวังว่า ขอให้สิ่งนั้นสิ่งนี้ดีขึ้น แต่แท้จริงแล้ว การอุทิศที่แท้คือ การส่งความปรารถนาดี โดยไม่หวังสิ่งใดตอบ ใจที่บริสุทธิ์เช่นนี้มีพลังมาก เพราะจิตที่ให้โดยไม่ติด จะปล่อยกระแสบุญได้ไกล เหมือนลมที่พัดผ่านไม่มีสิ่งกั้น และเมื่อเราแผ่เมตตาออกไปอย่างสม่ำเสมอ ไม่เพียงแต่เจ้ากรรมนายเวรจะคลายโกรธ แม้เทวดาและสิ่งดีๆ รอบตัวก็จะเริ่มเข้ามาเกื้อกูลโดยธรรมชาติ
ให้จำไว้ว่า บุญคือพลังงานแห่งความดีที่ละเอียด กรรมคือพลังงานแห่งความยึดมั่นที่หนา เมื่อเราทำใจให้นุ่มลง ใจจะเริ่มซึมซับพลังแห่งบุญได้มากขึ้น ดังนั้น ทุกครั้งที่รู้สึกเหนื่อยกับชีวิต ให้หลับตาแล้วภาวนาเบาๆว่า ขอให้ใจนี้สงบ ขอให้ใจนี้ผ่องใส ขอให้บุญที่ทำแล้วได้ทำงาน แล้วปล่อยวาง ไม่ต้องเร่งให้ผลเกิด เพราะบุญที่แท้จะทำงานในความเงียบ เหมือนเมล็ดไม้ที่เติบโตใต้ดินโดยไม่ต้องมีเสียงใด แต่เมื่อถึงเวลามันจะผลิใบอย่างงดงามโดยไม่ต้องบังคับ จงเข้าใจว่า การภาวนาไม่ใช่เพื่อหนีกรรม แต่เพื่อเข้าใจกรรม เพราะเมื่อเข้าใจแล้วเราจะไม่กลัวอีกต่อไป ใจที่ไม่กลัวคือใจที่เป็นอิสระ และความอิสระนี่เอง คือสภาพที่บุญแสดงผลได้อย่างเต็มที่ ไม่มีสิ่งใดมาปิดบังได้ แม้กรรมหลักก็กลายเป็นเบา แม้ความทุกข์ก็กลายเป็นธรรม และแม้เส้นทางชีวิตจะขรุขระเพียงใด ใจก็ยังเห็นแสงอยู่เสมอ เมื่อเราฝึกใจให้สงบ สังเกตใจอย่างต่อเนื่อง ภาวนาอย่างไม่หวั่นไหว และแผ่เมตตาอย่างแท้จริง บุญที่เคยถูกกำบัง ก็จะค่อยๆ คลายออก ชีวิตเริ่มเห็นทางออก แม้เรื่องร้ายจะยังปรากฏ แต่ใจที่ใสจะไม่หวั่นไหว เหมือนน้ำใสที่ไหลผ่านหินขรุขระโดยไม่สะดุด ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นครูสอนให้เราเข้าใจความจริงของชีวิต และทุกครั้งที่ใจสงบ เมตตาเบ่งบาน บุญก็จะสะท้อนกลับมา ทำให้ชีวิตร่มเย็น สุขสงบ และเกิดความชัดเจนในทางที่ควรไป การแก้กรรมบังบุญไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องใช้ความตั้งใจจริง ต้องฝึกสติรู้เท่าทันอารมณ์ ให้อภัยผู้อื่นและตัวเอง เมตตาต่อทุกชีวิต วางใจให้เป็นกลางต่อทุกสิ่ง และรักษาศรัทธาในความดีของตน เมื่อเราทำได้เช่นนี้ บุญทุกหยดที่เคยทำจะส่องแสงเต็มที่ และกรรมเก่าที่เคยบังจะค่อยๆ คลาย ชีวิตจะเริ่มเป็นไปตามธรรมชาติของบุญและปัญญา เหมือนแสงอาทิตย์ที่ทะลุผ่านเมฆหนา อุ่นใจและสว่างทั่วทั้งจิต สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านที่กำลังฟังอยู่ ได้สังเกตใจตนเองทุกวัน ภาวนาให้ใจสงบ แผ่เมตตาให้กว้าง ให้อภัยให้เป็น และรักษาศรัทธาในความดีของตน บุญที่เคยถูกบังจะเริ่มทำงาน ชีวิตจะค่อยๆ เปลี่ยนจากข้างใน สุขสงบจะเกิดขึ้นจริง ความทุกข์จะคลายลง และทุกวันของชีวิตจะเต็มไปด้วยแสงแห่งธรรม พลังแห่งบุญ และความเมตตาที่บริสุทธิ์ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องธรรมปัญญาแห่งชีวิต ขอให้ทุกท่านมีความสงบใจ มีปัญญาในการดำเนินชีวิต และบุญทุกประการจงส่องสว่างอยู่กับท่านตลอดไป สาธุ สาธุ สาธุ